มากันในเรื่องข่าวสภาพอากาศกันบ้างที่โอ้โหแปรปรวนเหลือเกินนะฮะอย่างเช้านี้ก็หนาวหนาวแต่เขาก็บอกว่าใกล้ที่จะเข้าหน้าร้อนกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับทางด้านของกรมอุตุครับประกาศไทยเนี่ยนะฮะเตรียมเข้าสู่ฤดูร้อนครับปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะฮะคาดอุณหภูมิจะร้อนเนี่ยสูงสุดปีนี้ถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสเลยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาครับรายงานพยากรณ์อากาศล่าสุดว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการคาดว่าจะเริ่มประมาณต้นสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะช้ากว่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์และจะสิ้นสุดในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยทั่วไปสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวและมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่และมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางช่วงโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดของประเทศไทยนะครับสูงถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสรองลงมาเป็นภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอุณหภูมิสูง สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสขณะที่ภาคใต้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
สภาพอากาศทั้งหมดนี้นะคะ คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงหลังครึ่งเดือนเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้คุณผู้ชมอย่างไรก็ตามสภาพอากาศที่ร้อนจัดอาจเป็นอันตรายอันตรายต่อชีวิตนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ได้แจ้งเตือนเป็นพิเศษถึงโรคที่มีสาเหตุอาการกับกลุ่มเปราะบางนะคะ เช่น ผู้ป่วยผู้สูงอายุและก็เด็กค่ะ